รักหวานๆของเราเมนูแรกนะครับ ชูโรกับฟองดูช็อกโกแลตแคนเบอรี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งชูโรกันก่อนนะครับผมใช้แป้งหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับใช้ไม้พายกวนให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นก็ทำตรงกลางของตัวแป้งให้มีลักษณะเป็นหลุมนะครับใส่น้ำร้อนลงไปครับสองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใช้ช้อนไม้นะครับกวนให้แป้งกับน้ำเข้ากันดีครับ หลังจากที่แป้งเข้ากันดีแล้วนะครับก็นำแป้งใส่ในถุงบีบครับ ใช้หัวบีบที่เป็นแฉกรูปดาวนะครับขึงพลาสติกถนอมอาหารนะครับบนเขียงครับแล้วเราทาน้ำมันบางๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็บีบเจ้าแป้งชูโรนะครับเป็นเส้นยาวครับ ใช้มือนะครับจับตัวแป้งชูโร มาต่อกันแล้วก็บิดเป็นตัวเลขแปดครับ พอน้ำมันร้อนดีนะครับเราก็เอาชูโรลงทอดครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเตรียมน้ำตาลครับ อบเชยนี่ช่วยลดอาการจุกเสียดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยการรับประทานอบเชยยังทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าด้วยนะครับนะฮะเราก็จะผสมอบเชยกับน้ำตาลนะครับให้เข้ากันครับ เอาละครับพักไว้นะครับ เรากลับมาดูตัวชูโรของเราครับทอดชูโรนะครับประมาณ สามถึงสี่ นาทีให้สุกดีครับ นำชูโรขึ้นจากน้ำมันนะครับ แล้วก็รีบนำลงไปคลุกนะครับกับน้ำตาลอบเชยในขณะที่ยังร้อนๆอยู่ครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสช็อกโกแลตของฟองดูนะครับซึ่งวันนี้ช็อกโกแลตของเรามีรสชาติแครนเบอรี่ด้วยครับผมใช้ช็อกโกแลตรสแครนเบอรี่นะครับหักเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วก็ละลายนะครับง่ายๆครับโดยการที่เอามาตั้งบนน้ำร้อนครับความร้อนจากน้ำร้อนนะครับก็จะช่วยทำให้ช็อกโกแลตค่อยๆละลายอย่างช้าๆครับ เอาละละละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วช็อกโกแลตตัวนี้ที่พลใช้นะฮะนอกจากจะมีเนื้อของแครนเบอรี่แล้วก็ยังมีผสมอัลมอนด์ด้วยนะครับเวลาที่เราไปชุบกับฟองดูแล้วก็จะได้เนื้อสัมผัสของผลไม้แล้วก็ถั่วเข้าไปด้วยครับ นะแล้วครับเวลาที่เราเสิร์ฟฟองดูเราก็ต้องเสิร์ฟร้อนๆนะฮะ นี่ครับเสิร์ฟอย่างนี้เลยนอกจากนั้นเราก็ยังสามารถเสิร์ฟกับมัชเมลโล่แล้วก็ผลไม้ที่เราโปรดปรานได้นะครับและนี่ก็คือชูโรกับฟองดูช็อกโกแลตแครนเบอรี่ครับ